สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับ ช่วง ไอศครีมกันอีกนะครับ อันนี้จะเป็น ของ Oreo นะครับ ไม่แน่ใจว่าถ่ายไปหรือยัง <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ช่างแม่งเถอะ <laughs> อ่ะนะครับ อันนี้ราคาเท่ากันนะครับ จะมีแบบเป็นแท่ง กับแบบเป็นชิ้นนะครับ มีแบบเป็นแท่งกับแบบเป็นชิ้นนะ ก็ แล้วแต่ชอบครับ แต่ผมว่าแบบนี้น่าจะขายดีกว่านะ กินง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบนี้ก่อนละกันเนาะมาดูแบบนี้ก่อนนะ ออกเฟรมปึ๊บ ตัวนี้ก็จะ ซองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ซองก็จะเป็นแบบนี้เลย นะ น้ำหนัก 60 กรัมนะครับนะเป็นตัวเหมือนโอริโอชิ้นนะครับ ที่เรากินนะครับ เป็น แบบธรรมดานะ ผม แกะซองแป๊บหนึ่ง นะครับ แกะซองแป๊บนึง นี่ นะครับ เป็นแบบนี้ ออกมานี่เป็นโอริโอยักษ์ <laughs> เป็นโอริโอยักษ์เลยนะ นี่ นะครับ ปกติที่กินกันซองละ10 20 30 บาทนะครับ ก็จะเป็นชิ้นเล็กนี่โอริโอยักษ์เห็นนะอันไปเริ่มเลย โห นี่ อันเท่าตลับเมตรอ่ะอันเท่าตลับเมตร <laughs> ใหญ่นะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะไปเริ่มเลย อ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตาก็แบบนี้เลย มีครีม อ่ะ ชิมก่อนนะ ตัวโอริโอเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกับ โอริโอปกติเลยครับแต่เหมือนจะนิ่มกว่านิดนึงนะ แต่รสชาติเดียวกันเลย นะ ผมว่าที่มันนิ่มมันอาจจะเกิดจากโดนเนื้อไอศครีมก็ได้นะครับ มันเลยนิ่ม นะ มันจะไม่กรอบเหมือน โอริโอที่เป็นแบบแห้งนะ ไม่ใช่ที่เป็นแบบแม่ที่ไม่ใช่ไอติมอ่ะ แต่รสชาติเดียวกันครับ เนื้อครีมค่อนข้างหวานน้อยนะครับ แต่ ละเอียด ละมุนนะครับ อารมณ์เหมือนเรากิน โอริโอปั่นนะครับ อารมณ์นั้นเลย อารมณ์โอริโอปั่นเลย ผมว่าดีนะ ดีดีดี ไม่หวานมากนะ เป็นหวานน้อยอ่ะ ออกขม ครีมอ่อนๆ นะ เน้นขมมากกว่า นะ ขมแบบขมเหมือนช็อกโกแลตอะไรเงี้ย ดีนะ อันนี้ไม่หวานเลยไม่หวาน ขมติดขมมากกว่าด้วย ถ้าใครชอบรสชาติแบบไม่ค่อยหวานก็ อันนี้เหมาะนะครับ เอาง่ายๆใครชอบกินแบบ โอริโอปั่นอ่ะ อันนี้ใช่เลย นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป มาถึง ชิ้นที่2นะครับ ก็ซองเป็นประมาณนี้นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ เท่าไหร่วะ เฮ้ยน้ำหนักอยู่เท่าไหร่วะ ผมหาไม่เห็นนี่น้ำหนักจะอยู่ที่60กรัมนะครับ เท่ากันเลยมั้ง เท่ากันนะครับ ราคาเท่ากัน น้ำหนักเท่ากัน ซื้ออันไหนก็ไม่ขาดทุนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะบอก ปึ๊บ อันนี้ออกมา ก็จะเป็นแบบนี้เลย แพลตฟอร์มจะคล้ายๆกับไอติมที่แบบ ราคาแพงหน่อยนะครับ ก็จะสลักยี่ห้อไว้ที่ด้ามไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว โอริโอนะ น่าจะเป็นไอสีดำนี่แหละ โอริโอสีดำ ห่อหุ้มนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะแตกต่างกันไหมนะ ไม่แตกต่างนะ รสชาติเหมือนกัน ทั้งครีมทั้งโอริโอ แต่จุดที่แตกต่างก็คือว่า ถ้าใครชอบ ไอสีดำอ่ะมากกว่ากินตัวนี้นะ ถ้าใครชอบเนื้อครีมมากกว่ากินตัวนี้ ครีมเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนนมนะครับ แต่ไม่หวานนะ เป็นนมแบบ เป็นนม ไม่หวานอะไร ก็ยังติดขม ติดขมมากกว่า เนาะ เป็นอ่อนๆแหละ มันไม่ค่อยแบบมีรสครีมเท่าไหร่นะ ถ้าใครไม่ชอบขมก็ คงจะไม่ work นะครับ คือกินโอริโอเย็นอะนะ ประมาณเนี้ย ถ้าใครชอบครีมเยอะๆก็ตัวนี้ ใครชอบไอ้สีดำเยอะๆก็ตัวนี้นะ ผมว่านะ ใครยังไม่เคยลองก็ลองนะครับ ก็ได้อยู่นะ ผมกินได้หมดแหละ คืออะไรที่ผมกินไม่ได้นี่แสดงว่ารสชาตินี่แม่งแย่มากอะ หมายถึงว่ากินได้แต่ว่าบอกว่าไม่อร่อยเนี่ยคือรสชาติแย่แต่บางอย่างผมก็ไม่ได้กินนะผมไม่ได้ชอบทุกอย่างนะครับ อันนั้นคนอื่นเขาอาจจะอร่อยก็ได้นะ คือไม่กินกับกินแล้วไม่อร่อยมันคนละแบบนะครับ ใครลองกินแล้วชอบแบบไหนมากกว่ากันก็ลองคุยกันนะครับแต่ผมว่ารสชาติอะ เหมือนกันนะแต่อยู่ที่ว่าใครจะชอบเนื้อหรือว่าชอบ ขอบมันมากกว่า นะ ส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะ ผมชอบแบบนี้มากกว่า นะเพราะว่าขอบมันไม่ได้แข็งมาก มันนุ่มอะกำลังดี นะ ผมชอบแบบกลมมากกว่าแบบแท่งนะ แต่ก็ผ่านทั้งคู่ครับผ่านทั้งคู่ นะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ